เลขเด็ดเลขนายกมาแน่ส่องด่วนเลขทะเบียนรถนายกไปสุพรรณ สวัสดีค่ะ มีรายงานว่าเมื่อวันที่ 24 มกราคม 2566 ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พร้อมด้วยคณะเดินทางโดยเฮลิคอปเตอร์ ลงพื้นที่อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี และแน่นอนว่าชาวบ้านต่างก็ไม่พลาดที่จะส่องเลขทะเบียนรถของนายก เพื่อเตรียมนำไปเสี่ยงโชคในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ และการลงพื้นที่ในครั้งนี้พลเอกประยุทธ์ใช้รถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีดำ เลขทะเบียนกไก่ฉชิง 4212 อีกครั้งนะคะกไก่ฉชิง 4212 ซึ่งถ้านำตัวเลขมาวิเคราะห์แล้วเราจะได้เลขเด็ดๆทั้ง 2 ตัวแล้วก็ 3 ตัวอีกเช่นเคยค่ะสำหรับ 2 ตัวก็มีเลขที่น่าสนใจดังนี้ 42 12 และ 22 อีกครั้งนะคะ 42 12 และ 22 ส่วนเลข 3 ตัวมีดังนี้ค่ะ 421 212 และ 442 อีกครั้งค่ะ 421 212 และ 442 ถ้าชอบเลขนี้ก็ตามกันได้นะคะ แต่ถ้าอยากได้เลขอื่นๆเพิ่มเติมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้จะได้ไม่พลาดเลขเด็ดๆกัน ขอให้โชคดีและมีโชคลาภกันทุกคน สวัสดีค่ะ